ใครรู้จัก Promt Cash บ้าง เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นเงินพร้อมใช้เนี่ยแหละ แต่ว่าเขาจะมี step การกู้เงินที่แบบว่าใครๆก็พูดกันแบบติดปากเลยนะ ว่าสมัครง่าย ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือว่าคนค้ำประกัน แต่ก็จะบอกให้เกริ่นไว้นิดนึงว่าเขาเป็นของ leasing แต่ว่าเขาเป็น leasing ที่ไม่ได้ leasing เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ฉะนั้นตัวนี้เขาเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟัง สินเชื่อ Promt Cash หรือว่าเงินพร้อมใช้ Promt Cash เนี่ยค่อนข้างจะเฉพาะกลุ่มสักนิดหนึ่ง แต่ก็ตัวคุณเองก็ควรจะฟังไว้ก็ดีนะ เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะเป็นหนึ่งในคนในกลุ่มนั้นด้วย เราสินเชื่อตัวนี้ค่อนข้างจะช่วยในเรื่องของ การจัดการทุกค่าใช้จ่ายตามความต้องการใช้เงินของคุณได้ดี เป็นสินเชื่อพิเศษจริงๆเฉพาะกลุ่มลูกค้าเก่านะ ซึ่งคุณจะต้องเป็นพนักงานเงินเดือน อายุงานก็1ปีขึ้นไป แล้วที่สำคัญเนี่ยควรจะมีอายุระหว่าง 25-55 ปี สิ่งที่เขาทำได้ก็คือระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยให้คุณเริ่มได้ที่ 12 เดือน แล้วก็ไปจบที่ 36 เดือน ที่สำคัญเขาขอเฉพาะคนที่เป็นลูกค้าเก่า ของ Isuzu Leasing เท่านั้น หลายคนคงรู้สึกผิดหวัง เพราะว่าสินเชื่อตัวนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับความต้องการของคุณสักเท่าไหร่ แต่คนที่ตรงเขาก็มีนะ ฉะนั้นสินเชื่อพร้อมใช้ Promt Cash ตัวนี้ เขาจึงให้วงเงินตาม step ของกฎหมาย นั่นหมายความว่าสูงสุดที่จะให้ได้ไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ และก็เริ่มต้นที่จะให้ได้ 1.5 เท่า ส่วนในเรื่องของการผ่อนจ่ายก็ชำระจ่ายแบบรายเดือนเท่าๆกันทุกๆเดือน ให้นานถึง 36 เดือนด้วยกัน ในส่วนของดอกเบี้ย เฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยตกวันละ 7 บาทโดยประมาณ แต่คิดแล้วแล้วก็กำหนดไว้แล้วเนี่ย ไม่เกิน 25% ต่อปี ใครที่อยากจะสมัครและใครที่คิดว่าตัวเองตรงกับเงื่อนไขของเขาแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือน รวมทั้งคุณก็ดาวน์โหลดแอป Promt Cash มารอไว้ได้เลย หาโหลดได้จาก Play Store หรือไม่ก็ App Store คุณก็สมัครยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปนั่นแหละ ใครที่กู้ผ่านแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนใครที่อยากจะสมัครจริงๆ ไม่อยากจะดาวน์โหลดแอป ไม่อยากจะค้นหา คุณก็ไปคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย